สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai นะคะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูง่ายๆค่ะ กับเมนูมัฟฟินลูกเกดนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ สองฟองใส่ลงในชามผสมค่ะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราใช้ตะกร้อตีไข่ตามภาพเลยนะคะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะ จนไข่ขาวและน้ำตาลเขาขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้นะคะ ตีเร็วๆได้เลยค่ะ ค่ะ ให้เขาฟูแล้วก็น้ำตาลทรายละลายให้มากที่สุดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาฟูดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นเราคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเติมน้ำมันดอกทานตะวันลงไป หกสิบ มิลลิลิตรค่ะ จะเป็นเนยละลายก็ได้ น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้นะคะ มาดูในส่วนของของแห้งค่ะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กับผงฟู หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราคนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งลงในชามผสมเราเลยค่ะ ค่ะ เราก็ร่อนเพื่อเอาเศษฝุ่นเศษผงออกแล้วก็ให้แป้งเขาฟูเบามากขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็ตะล่อมเบามือแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ลูกเกดนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้เนาะ เราก็นำไปแช่น้ำร้อนก่อนสักประมาณ สิบห้า นาทีให้เขานิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็กรองเอาน้ำออกค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ลูกเกดนี้ไม่ได้บอกอัตราส่วนเพราะว่าใส่ได้ตามใจชอบนะคะ หลังจากใส่แล้วเนี่ยเราก็เหลือไว้สักนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไว้แต่งหน้านะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยคัพเค้กของเราเลยค่ะ วันนี้ถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยจีบ เอ่อ ขนาด สามสองหนึ่งเก้า นะคะ เบอร์ สามสองหนึ่งเก้า เนาะ ค่ะ เราก็ตักเขาใส่เต็มพิมพ์เลยค่ะ ค่ะ สำหรับมัฟฟินนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนู Bakery ค่ะ ซึ่งทำได้ง่ายๆ อันนี้แนะนำมือใหม่ให้ลองทำนะคะ วัตถุดิบไม่ยุ่งยาก อุปกรณ์ไม่ยุ่งยาก ใช้เวลาไม่นานนะคะ และตัวอัตราส่วนตัวส่วนผสมเนี่ยก็ปรับได้ง่าย สามารถใส่เป็นฟักทองมันม่วงได้ตามชอบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกเกดที่เราเหลือเมื่อสักครู่เนี่ย เราก็นำมาแต่งหน้าค่ะ ค่ะ เมื่อแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบกันค่ะ วันนี้เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีขึ้นอยู่กับเตานะคะ เมื่ออบออกมาแล้วหน้าก็จะแตกฟูแบบนี้เลยค่ะ ก็มัฟฟินส่วนใหญ่จะกินร้อนๆก็อร่อยนะคะ ค่ะ ก็ฝากเมนูทำง่ายๆเมนูนี้ไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ